ค่ะ ในเรื่องดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ยนี้ก็จะมีสูตรที่จะต้องจำเลยเนี่ยที่จะใช้บ่อยนะคะ ก็คือสูตรตรงนี้ ก็คือ ถ้าต้องการหาดอกเบี้ย ดอคือดอกเบี้ยนะคะ อคืออัตราดอกเบี้ยจำไว้นะคะ ดอกเบี้ยกับอัตราดอกเบี้ยแตกต่างกัน อคืออัตราดอกเบี้ย ดอคือดอกเบี้ย ปคือปี แล้วก็ตอคือเงินต้น เพราะฉะนั้นให้จำอย่างนี้ ถ้าหาดอกเบี้ยเมื่อไหร่ ดอกเบี้ยนะ ไม่ใช่อัตรา ดอกเบี้ยคือหาดอเนี่ย ก็คิดถึงอบต มันจะคล้ายๆกับอบต แต่เป็นจากบเป็นปเฉยๆ เติมหางไปนิดนึงก็อบตหารร้อยนะคะ อบตหารร้อยอืมแค่นั้นเองนะคะ ดอกเบี้ยคืออบตนะจำอย่างนี้เลย อ่ะคราวนี้ดูข้อแรก ข้อแรกบอกว่านายวิระเนี่ยให้นายสุนทรกู้กู้เงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมคะ ในเวลาสามเดือน อัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราก็คืออใช่ไหม เวลานี่คือปคราวนี้มันเป็นเดือนแต่เดี๋ยวเราแปลงให้เป็นปีนะ กู้เงิน อันนี้ก็คือเงินต้นก็คือต่อใช่ไหมคะ จะหาดอกเบี้ยที่นายวิระจะได้รับ อ่า หาดอกเบี้ย หา หาดอนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ตามสูตรนี้ได้เลย ดอคืออปตหารร้อย เพราะฉะนั้นเราก็มาเริ่มกันเลย อ อของเราก็คืออัตราดอกเบี้ยใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือมันหารร้อยนี่แหละนะ เราก็คิดแบบนี้เลย อัตราดอกเบี้ยก็คือสิบ อ่าสิบใช่ไหมคะ คูณด้วยสามเดือน ทำให้เป็นปีก็คือหนึ่งปีมีสิบสองเดือนก็สามหารด้วยสิบสองไปเลยนะคะ แล้วก็คูณด้วยตอคือเงินต้นคือเท่าไหร่ หนึ่งหมื่น อ่าหน่วยสิบพันหนึ่งหมื่นแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วทั้งหมดก็หารด้วยหนึ่งร้อยแบบนี้ก็ง่ายๆ วิธีการหาตัดเลย ตัดได้ตัดเลย อันนี้ตัดชึบชึบศูนย์สองตัวใช่ไหมคะ ข้างล่างเหลือหนึ่งแล้วไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นก็เหลือหนึ่งร้อยเนี่ยคูณสามส่วนสิบสองหารอ่าคูณด้วยสิบเพราะฉะนั้นก็ง่ายๆแบบนี้เราก็เริ่มที่อะไรก่อนอ่ะสาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสองเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นสิบคูณด้วยหนึ่งส่วนสี่แล้วคูณด้วยหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ แล้วทำยังไงต่อ ก็เอาง่ายๆเลยอ่ะสี่หารกับอ่าหนึ่งร้อยได้ไหมสี่อะไรได้หนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งร้อยหารสี่ลองสิหนึ่งร้อยหารสี่ อ่ะกับยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ยี่สิบห้าและยี่สิบห้าคูณสิบก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะตรงเนี้ยสิบคูณหนึ่งเป็นสิบใช่ไหม ยี่สิบ ยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นสองร้อยห้าสิบเห็นไหมคะก็ได้คำตอบคอควายแบบเนี้ยวิธีการคิดก็แล้วแต่นะคะอาจจะไม่ทำแบบนี้ก็ได้อาจจะคูณตัวไหนกันก่อนก็ได้หารตัวนี้มาก่อนแล้วคูณตัวนี้คูณตัวนี้หรือค่อยมาตัดแต่พยายามทำวิธีที่มันง่ายแล้วก็รวดเร็วเราตัดได้ตัดถ้าอันไหนตัดไม่ได้ก็ลองคิดอีกวิธีหนึ่งก็ได้ค่ะแบบเนี้ยลองดูนะคะ เพราะนั้นจำให้ได้ก็คืออบตคูณร้อยนั่นเองไอ้อบตหารร้อยนะคะคือหาดอกเบี้ยเมื่อไหร่ก็อบตหารร้อยทันที นะคะอ่ะดูข้อที่สองบอกว่านายสมปองเนี่ยได้รับดอกเบี้ยเป็นเงินสองร้อยห้าสิบดอกเบี้ยก็แปลว่าดอใช่ไหมอ่าดอกเบี้ยไม่ใช่อัตราดอกเบี้ยถ้าอัตราก็อเพราะนั้นจากการให้นายสำเริงกู้เงินแปลว่าหนึ่งเท่าไหร่คะหน่วยสิบร้อยพัน หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนี่คือ อะไรเอ่ยหนึ่งหมื่นห้าพันบาทก็คือเงินเงินต้นใช่ไหมอ่าเงินต้นในเวลาสี่เดือนก็คือปจงหาอัตราดอกเบี้ยคือหาอแบบเนี้ยก็ใช้สูตรเดิมแต่เดี๋ยวเราสลับกันได้ก็คือจากสูตรของเราก็คือดอกเบี้ยเท่ากับอ ป ตหารหนึ่งร้อยใช่ไหมคะอ้าวเราก็แทนเลยเขาให้ดอกเบี้ยมาป่ะ ให้ไหมอ่ะให้มาก็แทนค่าไปเลยอ่ะสองร้อยห้าสิบเท่ากับอคืออัตราเราไม่รู้ติดตัวแปรไว้ถ้าอะไรที่เราไม่รู้ติดตัวแปรคูณด้วยปคือปีปีให้มาสี่เดือนก็ต้องสี่หารด้วยสิบสองใช่ไหมคะแล้วก็คูณด้วยตอคือเงินต้นคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ใช่ไหมอ่ะ แล้วทั้งหมดเนี่ยหารด้วยเท่าไหร่หารด้วยหนึ่งร้อยนะคะวิธีการคิดเราก็ทำยังไง จะ บวกลบคูณหารกันยังไงก่อนก็ได้นะเพราะอาจากสูตรนี้เห็นไหมคะแล้วเราก็สามารถหาย้ายข้างหาอได้เหมือนกันอ่ะถ้า มาแบบนี้ปุ๊บเราก็ทำยังไงก่อนเลยเพื่อที่จะหาอก็ง่ายๆเลย ถ้าแบบนี้เราจะใช้วิธีการเอ่อ หนึ่งร้อย อ่ะเราต้องการหาอใช่ไหมเราก็ง่ายๆเอาหนึ่งร้อยหารอยู่ย้ายขึ้นมาคูณใช่ไหมไอ้นี่คูณอยู่ย้ายลงมาหารไอ้นี่หารอยู่ย้ายไปคูณก็จะได้แบบนี้เลย อ่าได้ออกมาแบบนี้เลย สองร้อยห้าสิบเนี่ย หนึ่งร้อยหารอยู่ก็ย้ายมาคูณเลยใช่ไหมคูณหนึ่งร้อยแล้วหนึ่งพันห้าเนี่ย คูณอยู่ก็ย้ายมาหารด้วยเอ้ยหนึ่งหมื่นห้านะคะ อ่าหมื่นห้าคูณอยู่ย้ายมาหารสิบสองหารอยู่ย้ายไป อ่าก็คูณสิบ สิบสอง ใช่ไหม อันนี้สี่คูณอยู่ก็ย้ายมาหารอ่ะก็หารด้วยสี่เท่ากับอเห็นไหมเราก็ย้ายข้างแบบนี้ก็ได้ออกแบบนี้ออกมาอ้าวปิดตัดเลยศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์อ่ะตรงนี้ก็เหลือหนึ่งแล้วใช่ไหมก็ สองร้อยห้าสิบคูณหนึ่งก็เป็นสองร้อยห้าสิบแล้วก็คูณด้วยสิบสองแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบคูณสี่อ่ะเราก็จะได้ออัตราดอกเบี้ยออกมาเป็นสองร้อยห้าสิบคูณสิบสองจะได้เท่าไหร่อ่ะเราลองคิดสองห้าศูนย์ คูณสิบสองก็จะเท่ากับ สาม พันอ่าหน่วยสิ สามพันใช่ไหมหารด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบคูณสี่อ่ะหนึ่งห้าศูนย์คูณสี่เท่ากับหกร้อยหารด้วยหกร้อยเอาตัดตัดศูนย์สองตัวเพราะฉะนั้นก็เหลือสามสิบส่วนหก หกกับสามสิบตัดกันได้ไหมได้ หกอะไรได้สามสิบ หก ห้าเพราะฉะนั้นก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองคำตอบข้อนี้ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะก็คือข้ออะไรข้อขอไข่นั่นเองเห็นไหมคะมันมาจากสูตรเดียวกันนะมันสามารถหาอก็ได้หาปอก็ได้หรือหาตอก็ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันสามารถย้ายข้างหาได้หมดเลยเนี่ยนะถ้าให้หาดอกเบี้ยก็ตรงๆตัวเลยไม่ต้องย้ายข้างสมการอะไรแต่ถ้าต้องการหา ปีหาเงินต้นหาอัตราดอกเบี้ยก็ทำการย้ายข้างสมการแต่วิธีการคิดก็อาจจะไม่ต้องไม่คิดแบบนี้ก็ได้ใครจะมีวิธีคิดอย่างอื่นก็ได้นะคะแต่ให้มันตรงตามหลักการคิดทางคณิตศาสตร์ก็แล้วกันค่ะก็สามารถคิดได้เพราะบางครั้งเนี่ยคณิตศาสตร์มันไม่ตรงตัวไม่ไม่ตายตัวว่าจะต้องคิดวิธีนี้วิธีเดียวสามารถคิดวิธีอื่นได้เหมือนกันนะคะอาจจะเอาอันนั้นคูณอันนี้ก่อนหรือ เอาอันนี้บวกอันนี้ก่อนก็ได้ไม่จำเป็นต้องคิดอย่างที่คิดให้ดูก็ได้นะคะ อ่ะดูข้อที่สามบอกว่านายนิดฝากเงินกับธนาคารจำนวนเท่านี้แปลว่าสามเท่าไหร่เนี่ยร้อยพันสามหมื่นเนี่ยคือเงินต้นใช่ไหมโดยธนาคารคิดดอกเบี้ยให้ดอกเบี้ยคือดอนายนิดจะต้องฝากเงินนานเท่าไหร่นานเท่าไหร่ต้องการหาปอใช่ไหมอ่าจึงจะได้ดอกอ่าจะได้ดอกเบี้ยหกร้อยบาทเออ แปลว่าเดี๋ยวนะคะ ข้อสามนี่อะไรเป็นอะไรเอ่ยอคูณปคูณต อ่ะ เพราะฉะนั้นเอ่อตรงนี้ต้องเป็นเป็นดอนะคะเนี่ยอ่าคิดดอกเบี้ยให้อ่าธนาคารคิด ดอกเบี้ยตรงนี้ต้องเป็นอัตราตรงเนี้ยน่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ยใช่ไหม ก็คือ หกเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยก็คืออนะคะอ่ะโทษทีนะคะตรงนี้ต้องเป็นเป็นอนะอัตราดอกเบี้ยคือ หกเปอร์เซ็นต์ ที่ธนาคารให้เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งสมการตรงนี้ดอเท่ากับอปตหารหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าไปเลยดอคือ หกร้อยเท่ากับออคืออัตราดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ก็หก คูณด้วยปคือปีคือต้องการหาเราไม่รู้ติดไว้แล้วคูณด้วยตคือเงินต้นคือ สามหมื่น อ่า หารด้วยหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ พอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็ง่ายๆเลยอ่ะย้ายก่อนก็ได้ ย้าย หนึ่งร้อยหารอยู่ขึ้นไปคูณกับหกร้อยก็ได้แล้วก็จะได้แบบนี้หกร้อยคูณหนึ่งร้อยเท่ากับหกคูณปคูณ สามหมื่น อ่าแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็ง่ายๆเลยหกร้อยคูณหนึ่งร้อยก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ใส่ศูนย์ไปเลยอีกสองตัวนะ แบบนี้นะ หกหมื่นใช่ไหมคะ หกเนี่ยคูณอยู่ก็ย้ายลงมาหารอ่าหารด้วยหก สามหมื่นคูณอยู่ก็ย้ายลงมาหารเลยนะคะ หน่วยสิบร้อยพันอ่าหมื่นก็เท่ากับอ่าเราก็จะได้ปอแล้วเพราะฉะนั้น ง่ายๆเลย ก็วิธีการอ่ากี่ตัวหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เห็นไหมตัดกันก็ข้างบนก็จะเหลือหกส่วนข้างล่างก็หกคูณสามใช่ไหมก็เท่ากับปอแล้วก็คิดได้เลย หกส่วน สิบแปดใช่ไหมหกคูณสามเป็นสิบแปดเพราะฉะนั้นปีก็เท่ากับหก หกส่วนสิบแปดนั้นปอเราจะเท่ากับหกส่วนสิบแปดแต่คราวนี้เราก็ต้องมาคิดให้ดี ว่า หกส่วนสิบแปดเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่อ่ะเราหาแม่อะไรตัดได้อีกอ่ะหก หก หนึ่ง หก หก สอง หก สาม สิบแปดเพราะฉะนั้นเราก็จะได้อ่ะปอของเราเท่ากับหนึ่งส่วนสามใช่ไหมคะ เพราะนั้น เรายังไม่รู้ว่าหนึ่งส่วนสามเนี่ยมันเท่าไหร่นะ หนึ่งส่วนสามปีใช่ป่ะหนึ่งส่วนสามปีเท่าไหร่อ่ะเราก็คิดที่หนึ่งปีเนี่ยเท่ากับกี่เดือนสิบสองเดือนนั่นเองนะคะหนึ่งปีสิบสองเดือนเพราะฉะนั้นถ้าหนึ่งส่วนสามปีจะเท่ากับกี่เดือนก็เอาหนึ่งส่วนสามเนี่ยคูณสิบสองหารหนึ่งก็คูณนี่หารนี่ใช่ไหมคะคูณตัวตรงข้ามหารตัวตรงกับมันก็เป็นหนึ่งส่วนสามเนี่ยคูณสิบสองใช่ไหมแล้วก็หารหนึ่งจริงๆก็ไม่ต้องหารหนึ่งก็ได้เพราะยังไงมันก็ มันหารหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมแบบนี้เราก็จัดการเลย สาม คูณกันแบบนี้มันก็มือส่วนเป็นหนึ่งใช่ไหมก็เป็นอย่างนี้มันคือสิบสองส่วนสามอ่ะตัดสาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสองก็คือ สี่เดือนนั่นเองนะคะคำตอบข้อนี้ก็คือสี่ สี่เดือนนะคะลองบวกลบคูณหารกันดูไม่ยากนะ แต่จำจำสูตรนี้ให้ดีสามารถหาได้หลายอย่างหลายค่าเลยนะคะ อ่าลองดูข้อที่สี่ ข้อที่สี่บอกว่านายสุวิชาเนี่ยได้กู้เงินจากนายนิคมเนี่ยมาจำนวนนึงเท่าไหร่ไม่รู้โดยได้ลง กันว่าลงความเห็นกันว่าเนี่ยจะกู้ในเวลาสี่เดือนอ่านี่คือปอใช่ไหมสี่เดือนปออัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คืออต่อปีเมื่อครบกำหนดเวลานายนิคมได้รับดอกเบี้ยเงินกู้จากนายสุวิชาญเท่านี้ดอกเบี้ยคือดอเท่านี้อยากทราบว่าสุวิชาญกู้เงินเป็นเงินเท่าไหร่ก็คือต้องการหาเงินต้นนั่นเองที่กู้ไปใช่ไหมต้องการหาตอเห็นไหมคะจากสูตรเนี่ยสามารถหาอหาปหาตอได้แล้วแต่โจทย์ว่าโจทย์จะกำหนดอะไรมาให้เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าตามสูตรได้เลยดอดอของเราก็คือเท่าไหร่คะดอของเราก็คือสาม เจ็ดแปดศูนย์นั่นเองใช่ไหมคะสามเจ็ดแปดศูนย์ เท่ากับออคืออัตราดอกเบี้ยคือเก้าใช่ไหมคะเก้าคูณปคือปีคือสี่ สี่เดือนก็ต้องหารสิบสองแล้วคูณด้วยเงินต้นใช่ไหมต้องการหาหารด้วยหนึ่งร้อยเพราะนั้นแบบนี้เราก็คิดได้เลยอ่ะ หารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณก็เป็นสามเจ็ดแปดศูนย์เนี่ยคูณกับหนึ่งร้อยก็จะเท่ากับเก้าคูณด้วยสี่ส่วนสิบสองแล้วคูณด้วยเงินต้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็แบบนี้เราตัดกันได้ไหมสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สาม สิบสองก็ได้ตัดกันแบบนี้ก็เหลือเป็นหนึ่งส่วนสามใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แบบนี้สามเจ็ดแปดศูนย์คูณหนึ่งร้อยเราก็จะได้เป็นสามเจ็ดแปดศูนย์ใส่ศูนย์เพิ่มไปอีกอีกสองตัวอ่ะศูนย์ ศูนย์ใช่ไหม สามหารอยู่ย้ายขึ้นมาคูณเก้าคูณอยู่ย้ายลงไปหารก็จะได้ แบบนี้นะคะอ่ะก็ จะได้เท่าไหร่อ่ะสามเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์คูณสามอ่ะขอคิดหน่อยนะ สาม เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์คูณสามเท่ากับอ่ะเท่านี้เสร็จแล้วก็ หารด้วยเก้า มันก็จะได้เท่ากับ เท่าไหร่นะหนึ่งสองอะไรนะตะกี้นี้หนึ่งสองหกศูนย์ศูนย์ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันนั่นเองนะคะก็ลองดูคำตอบดูเหมือนตัวเลขจะเยอะแต่ลองบวกลบคูณหารกันดูก็จะไม่ยากก็ตอบข้อ